สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น International Marathon ปีนี้เป็นปีที่ถือว่าพิเศษเพราะว่าครบรอบนะครับสองทศวรรษอ่าของงาน Khon Kaen Internationalmarathon ก็คือ จัดมาเป็นครั้งที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วพอสมควรนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็อากาศหนาวมากเขาบอกประมาณ สิบ องศา หนาวมากนักวิ่งจะเป็นยังไงบ้างใครจะจบใครจะ ดี เอ็น เอฟ ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในสนามของวันนี้ครับกับโปรแจ้ลุย เย้ขอนแก่นปีนี้เขาให้เป็นเสื้อแขนกุดมาแต่นี่เขาไปตัดเป็นเสื้อกล้าม พี่พี่พี่อย่าเพิ่งเข้าไปพี่มาดูก่อนไหนเสื้อไป modify มาเป็นเสื้อกล้ามใช่ป่ะ
ใช่
โอ้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะอันนี้ลงทุนทำเองนะครับทำเองแต่ว่างานยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่เนาะจากเสื้อเสื้อกุดแขนกุดอ๋อเป็นเสื้อกล้าม
งานรีบครับงานรีบครับ
งานด่วน
งานด่วน สุดยอด
เป้าหมายเท่าไหร่ครับวันนี้ เวลา
สี่สามศูนย์ครับ
สี่สามเหมือนกันนะครับ
ทำหมายสี่สามศูนย์ครับวันนี้
แก๊งนี้สี่สามศูนย์นะครับ
ถ้าไหลได้ก็ไหลไปเลยครับค่อนข้างจะหนาวแล้ววันนี้
พร้อมไหมครับพี่ พร้อมไหมพร้อมไหม
ไม่พร้อม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
อีกหนึ่งนาทีครับ
ตอนนี้อยู่สาขาไหนครับ
เอาละเอาละเอาละเราจะมาร่วมเขาดาวพร้อมกัน We have to count down together from ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
โมกุล bye bye เชียร์สู้ๆนะครับ Cheer for all the runner. Keep your time. See you at the finish point. Enjoy. ไม่หนาวแล้วจ้าไม่หนาวแล้วสู้ๆครับ สู้ๆนะครับ
ยิ้มเลยจ้า ยิ้มเลย
อันนี้มาริโอเหรอครับ
ลุยลุยลุย
แล่นเพจนี่แล่นได้เบิดมือ
ไม่อัน
ของในมอด
เอา เอามาแล้ว มาแล้วครับเปลี่ยนกันถือเรื่องคนนี้
ไปเก็บผมกิโลที่สามสิบนะผมจะลองกดตรง
ฮะ
จะลองกดเก็บเก็บเก็บระยะที่เคยแล่นมาเบิ่ง
ไปก่อนหน่อย
จะลองกด
ไปตัวหามาฟัง เอาดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแล้ว
แก่แล้วเว้ย
ไปสี่ห้าสี่สามศูนย์เนาะ
ที่สามศูนย์เนี่ยหาโมงเว้ย
เออ
เข่าแพ้ไปพ้นแล้ว เข่าอยู่บล็อกปีไปพ้นแล้ว
มีเด็กเครื่องราคาผม เยอะ เพิ่งถึงสามเหลี่ยม
บอกเยี่ยมห่วยคนละก็สิเพิ่งทาง มาแล้วนักบาส
มีนักบาสด้วยครับ
นักบาสที่วิ่งได้นิดหน่อย
ครูไหม
สกุลงิฮารุจิ
เอ้ยขอครูมันวะ
เป็นการ์ดไง
เออ สุดจัด ตอนนี้ถึงเซ็นทรัลแล้วครับ โอ้วิวดีมาก
ฉันชอบเขากัน
โอ้มุมนี้สวยมาก อีลิกยงครับ อีกสี่ขอนแก่น
อ้าวปิดร้านแล้วไปกันหมดแล้ว
หลงเราปิดแล้ว ให้ภาพบรรยายครับให้ภาพบรรยาย
แจ้สุรศักดิ์ลำเพลิน Official
<laughs> เติมน้ำมั้ง ฮ่า ได้เลย นี่เบียร์กับปองนี่แจ่มเลย
บิ๊กซีหน้าบ้าน
เขาเปิดหรอวะ
ยี่สิบชั่วโมง
โอ้ยไม่ได้เอาอย่างมากคือเก่านั่นแหละ เงินก็ได้เอามา ไปครับต่อแปดกิโลแล้ว
ปีหน้าต้องเอาเป้หน้ามาตัวนี้ ใส่เบียร์
ใช่เบียร์ สิบ่ได้แวะยงจะเลื่อนก่อนเตี๋ย
ขี่เรา
เอาป้าแวะห้องน้ำเหรอ
แวะปั๊มแล้ว
โอ้ยอยากจะน้ำฉี่น้ำเหี่ยว
โอ้ยธรรมดาเนาะ
ระบบขับถ่ายดีเนาะ
มันออกดีแล้วเนาะ
ไปครับไป
โอ้โหเก่งโหเรียบร้อยแล้วสบาย
ที่แน่นอนแล้วก็ในเสื้อ วางแผนในการขี่ก่อนนะ
แม่นถูกต้อง แล้วก็จะเขาจะเมาผ่านเราเพราะที่ขายผ่านถนน
เขาว่าเขาปลาจะบอกเรื่องเสือ เรียนมา เรียนมาเขาจะบอกเรื่องขี่มันจะปวด
ชิมมาเลยทุกมือ เพราะจำเป็นเราห่อนเรา เอาเข้าบ้านไปเข้าบ้านเลย
ยงเจริญ
ยงเจริญเลยกินเบียร์กันไป แวะกินเบียร์กันเลย กินเบียร์สักกล่องหนึ่งยิ่งดีเลย แน่นๆมากพอหนาวเว้ย
สะพานนะครับ ถึงวัดหนองแวงแล้วครับ วัดหนองแวงครับผม ผมครับ แก่นวีด สวัสดีครับผมครับ
ไปใหญ่อยู่ข้างหน้าครับวิ่งได้เลยครับ ไปใหญ่อยู่ข้างหน้า น้ำเปล่า
ครับสี่สามศูนย์ โอ้เหงื่อบ่ออกปวดเงาดูอ่ะพี่โยง
ป่ะไปซี่หนึ่งหาป่ะ ไป
เดี๋ยว
ซี่หนึ่งหาป่ะ
ไปเจ๊ ตอนนี้พี่ยงจะ ขยับแล้วครับเป็น สี่ชั่วโมงสิบห้า เพียรไหนนี่
ยังไม่ได้กินเจียวจังอันอยู่
มันไม่ได้กินดอก ตอนนี้เขาใช้ไขมันวิ่งอยู่ ไปวะไปวะ ไปไป ไปครับไปครับ เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ไอสีมุสลิน ไปปะ
กินปลาทอดมากิน
ขอป้า <laughs> บอกแค่นี้
รถรถบริการก็ไม่มีเนาะ ไม่มีเลย
แต่ว่าเห็นจอดอยู่ที่หน้าหอการเพียบเลย มันเอาไปไหนไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันฮะทีว่ามีปั๊มไม่เสียว่าต้องวางแผน
แล้วไอ้ทาง
สิบกิโลมีหนึ่ง
ออกไวพาสไม่มีแล้วปั๊ม
ที่เนี่ยปั๊มเดินมาแล้วปั๊มหนึ่งอ่ะ ปั๊มเบอร์คอใหม่นะตรงนี้งานไม่มีแล้วนะ
ใช่
ผมสองรอบแล้ววันนี้
ต้องเสียหลัก
ใช่ครับ
มันหมดไม่หมด
มัน
ต่อให้หมด
ปวดก็ออก
ดีแหละ
ไม่ไม่อยากเสี่ยง
มาก่อนแล้วก็
ตั้งแต่อู้ฟู่แล้วครับ ผมตั้งแต่อู้ฟู่รอบแรกแล้ว
สุดยอด เลี้ยงบาสวิ่งมาราธอน ผ่านสามสิบกิโลแล้วครับ อ๋อ
ของเรานะคะท่านมาอยู่ในกิโลเมตรที่ สามสิบสาม นะคะซึ่งเป็นเชียร์ของเทศบาลตำบล
ขอนแก่น
สู้ค่ะ
แปดกิโล ก็ พอในมอหอแล้วครับ ครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้านักวิ่งทุกท่านนะคะ มาแล้ว เรารอคุณอยู่นะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้ถึงเราแล้ว
มาค่ะเรายังได้อีกเรายังได้อีกนะคะมาค่ะ กำลังใจเรายังเหลือๆนะคะ สู้ๆค่ะ มาค่ะ สู้ๆนะคะได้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 
ครับ สี่สิบโลแล้ว อีกสองกิโล สองกิโลเท่านั้น อีกหนึ่งกิโล เออ ครับ สี่ร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว รอดแล้ว รอดแล้วครับรอดแล้ว สองร้อยเมตรสุดท้าย ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ห้าชั่วโมง ถึงแล้ว สุดสุดสุด ยอดป๋า พันห้าชั่วโมงพอดี
ด้านใน
ได้เลย
หลังจากที่เรา หลังจากที่เราไปเข้าเส้นกันมาเนาะก็ไปรับเสื้อ finisher เสร็จปุ๊บก็นี่ ได้คูปองนะครับคูปองเราก็จะเอาไป
ถึงแล้วนะครับ
แลกอาหารกันนะครับ
คูปองนะครับจำนวน
ในงาน
หกใบนะครับสำหรับมาราธอนแล้วก็ห้าใบสำหรับฮาล์ฟ
โอ้มันจับถนัดมือดีนะนี่ ได้มาทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งสองสาม
โดยวิธีการใช้คูปองนะครับอาหารประเภทอาหารคาว
สี่ห้าหก หกชิ้น
อาหารเมนูพิเศษแล้วก็
หกใบ นะครับ
อาหาร food truck นะครับจะใช้คูปองจำนวนสองใบนะครับ
กับข้าวน่าจะ อร่อยมาก
แต่สำหรับอาหารประเภทอาหารว่างของหวานผลไม้และเครื่องดื่มนะครับจะใช้เพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะครับ
โอ
สามารถ้ เราเชิญชวนทุกท่านนะครับให้เดินชม เมนูอาหารรอบๆนะครับหรือว่าท่านไหนที่
สี่ สี่สามหนึ่ง
ไม่อยากจะเดินนะครับเราเตรียม
เจ็บ
คิวอาร์โค้ด
เจ็บ มองเจ็บมองเกาเลย
สำหรับสแกนเพื่อดูเมนูอาหารทั้งหมด
สงสัย แบบ สองจุดมองนี้เลยแบบ หนักอีหลี
ของกินนี่ก็เยอะ
บืนเอาหาชั่วโมงจนได้ แบกเรื่องของน้ำสามรอบ
เป็นไงพี่ยงจบเท่าไหร่ หนาวจุดสั้น
สี่ชั่วโมงสามสิบเอ็ดครับ
ถือว่าตามเป้าเนาะสี่ชั่วโมงครึ่ง
ห่างเป้าหนึ่งนาที
ผม
ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นนะครับคาดว่าเมนูเย็นนะคะจะเริ่มขายดิบขายดี
สี่ชั่วโมงห้าสิบ ห้าประมาณนี้
สุดยอดเลย
มากขึ้นนะคะ
ไม่น่าเลย